เทสโก้โลตัสนะคะได้มีการเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะเพราะว่ามีการนำร่องเปลี่ยนไปทั้งหมดสองสาขาด้วยกันต้องอย่าลืมนะคะว่า Tesco Lotus เนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของไฮเปอร์มาร์เก็ตก็คือเป็น
อืม
Tesco Lotus
ครับ
ส่วนสองก็คือเป็น Lotus Express Tesco Lotus Express
อืม
มีการเปลี่ยนหมดเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนเพราะว่าเปลี่ยนไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหน้าตาเดี๋ยวให้ทางทีมงานขึ้นอันนี้คือของเดิม
อันนี้ ของเดิม
นี่คือของเดิมนี่ของใหม่เป็นแบบนี้พี่โอคือ
ของใหม่
Lotus เนี่ยจะเป็น Lotus แล้วมีตัวเห็นไหมคะเป็นหยดน้ำแต่แล้วก็มีตัว
อ่า
S เอาตัวหยดน้ำก่อนตัวหยดน้ำเนี่ยทางเครือ ซี พี เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันคือเป็นการปักหมุดพี่โอเป็นการปักหมุดว่าเออตั้งอยู่ตรงนี้สถานที่นี้ที่อยู่ใน
อ๋อ
map ปกติทั่วๆไปส่วนตัว
ครับ
S เนี่ยนะคะก็เป็นตัว S ที่หมายถึงว่า smart
อืม
ฉลาดอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ปรากฏว่า
ฉลาด ดู smart
ค่ะ
เออ
อ่ะแต่ปรากฏว่ามีคนแอบไปจับผิดบอกว่าเอ๊ะทำไมสีมันคุ้นๆสำหรับใครที่อยู่ในออสเตรเลียเนี่ยพี่โอคะด้านข้าง
อะ
ก็บอกว่าอันนี้เป็นผู้ให้บริการนะคะของ ห้าจี ในออสเตรเลียเป็นโอเปอเรเตอร์
เออ
อ๋อสีมันคล้ายๆกัน
สีคล้ายๆกันตัวอักษรคล้ายกันไหม
ตัวอักษรไม่คล้ายกันล่ะค่ะแต่ว่าสีคล้ายกันเขาก็
ไม่ไม่คล้ายไม่คล้าย โทนสีคล้ายกันหยดน้ำอาจจะคล้ายกัน กลุ่ม ซี พี หลังจากควักเงินไปร่วม สามแสนล้านไปประมูลซื้อเทสโก้โลตัสมา แต่งองค์ทรงเครื่องลูกของตัวเองที่ทำคลอดและฝากเขาเลี้ยงไว้ ตอนนี้ไปซื้อกลับคืนมา เป็นยักษ์ใหญ่ในธุรกิจค้าปลีกเมืองไทย
อืม
แปลงโฉมใหม่ทั้งตัวไฮเปอร์มาร์เก็ตทั้งตัวมิเขาเรียกอะไร
มินิมาร์ทนะอืมเป็นเชิงมินิมาร์ท
มินิมาร์ทเหรอเป็นเอ็กเพรสอ่ะ
Express เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะเป็น Tesco Lo เอ่อ
เออ ครับ
Tesco Go Fresh
อืม
Tesco Go Fresh นะคะก็จะได้เห็นภาพกันทีนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสเนี่ยไม่ได้อยากให้คุณผู้ชมโฟกัสเรื่องของการเปลี่ยน
ครับ
โลโก้หรือเปลี่ยนอะไรหรอกแต่ว่ามาส่องดูธุรกิจค้าปลีกในเครือ ซี พี กันดีกว่า
อ่ะ มาดูสิครับ
ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะไปรวบรวมมาให้คุณผู้ชมค่ะดูมีอะไรบ้างอ่ะอย่าง Tesco Lotus เนี่ยเขาเปลี่ยนละทั้งหมดสองอันนี้มีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด สาขาพี่โอ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด สาขา ในนามของ Tesco Lotus ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็น Lotus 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 Smart
โลตัส ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด สาขา
แล้วก็ยังมี เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเยอะที่สุดเลยก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบเก้า สาขาค้าปลีกใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยก็จะว่าค้าปลีกก็ได้จะเป็นค้าส่งก็ได้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบหก
แมคโคร อ่า
สาขา
ซี พี Fresh Mart
มี สี่ร้อย สาขาแล้วก็รวมถึง ซี พี Fresh ด้วยมีอีกหนึ่งสาขาอันนี้ใหญ่เหมือนกันนะคะทั้งหมดเนี่ยรวบรวมให้คุณผู้ชมดูแล้ว
โอ้ กี่สาขาเนี่ย
ตกลง
หมื่นสอง หมื่นสาม เอ่อ
หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แห่ง
โอ้โห
เดี๋ยวถัดไปเลยค่ะ สไลด์ถัดไปให้คุณผู้ชมดู
โอ้โห
คือนี่ค่ะพี่โอ รวมแล้วเนี่ยค้าปลีกเครือ ซี พี มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ ทีนี้ ไม่เห็นภาพหรอกว่าตกลงว่ามันมีเยอะมากน้อยแค่ไหน
ครับ
มาเปรียบเทียบกับพื้นที่ของประเทศไทยที่มีประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร
นี่คือพื้นที่ของประเทศไทยครับแผนที่ประเทศไทย เฉลี่ย ทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร
ใช่
ค้าปลีกในเครือ ซี พี มีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แห่งเฉลี่ยทุกๆสามสิบสี่ตารางกิโลเมตร จะมีร้านค้าปลีกของกลุ่ม ซี พี ตั้งอยู่หนึ่งแห่ง
สามสิบสี่ ตารางกิโลเมตร คุณบอกว่าทำไมไม่เห็นจะเยอะเลยไม่เห็นจะหนาแน่นเลยอย่าลืมนะคะว่าพื้นที่ประเทศไทยมันมีบางส่วนเป็นภูเขาเป็นพื้นที่ที่เข้าไปไม่ได้
เออเออ อ่า
ทีนี้มาลองหารจังหวัดดีกว่าให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
จังหวัดเนี่ยนะคะหนึ่งจังหวัดเป็นกรุงเทพมหานครอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยเป็นพื้นที่ท้องถิ่นละกัน
ครับ
หารแล้วพี่โอจะมีค้าปลีกของเครือ ซี พี ต่อหนึ่งจังหวัดเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองแห่ง
อะไรนะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองแห่ง
คุณคำนวณผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดจีพี่โอ เจ็ดสิบเจ็ด หาร หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่ะออกมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแห่ง ตีกลมๆเลย
โอ้ยต้องเอาตารางพื้นที่ โอ้ร้อยสามเจ็ดหมื่นห้าพันหมู่บ้านห้าหมู่บ้านจะมีค้าปลีกหนึ่งแห่ง
ใช่
เออ
เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอจะมีค้าปลีกของเครือ ซี พี อยู่ สิบหก แห่งนะคะต่อหนึ่งอำเภอนะ
เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้าตำบล
สามสิบห้าตำบลนี่ทั่วประเทศเลยรวมแขวงหนึ่งร้อยแปดสิบแขวงกทม
หนึ่งตำบลจะมีธุรกิจค้าปลีกของกลุ่ม ซี พี สองแห่งคลุมทั้งประเทศเลย ไม่ต้องห่วงต่อไป มินิมาร์ท convenience store จะกระจายไปทั่วทั้งประเทศ
เราจะเข้าถึง
บรรดาโชห่วยทั้งหลายเตรียมตัวรับมือไหว้
เราจะเข้าถึงทีนี้นอกจากพื้นที่แล้วก็ความหนาแน่นแล้วเนี่ยนะคะ
<laughs> เออ อ่า
มาดูกำไรกำไรรายได้เขาหน่อยละกันนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะรวม สี่ บริษัทแล้วเนี่ยนะคะทั้งหมดเลยมี ซี พี โอ Makro เอกชัยนี่ก็คือ Tesco Lotus เก่า ซี พี เอฟ Trading นี่คือ ซี พี Fresh Mart
ซี พี โอ Makro Tesco Lotus ซี พี เอฟ Trading รายได้รวมทั้งหมด
ใช่
หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านล้านบาท กำไรเท่าไหร่
กำไรอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท
สามหมื่นเจ็ดพันกว่าล้าน
อันนี้รวบรวมตัวเลขทั้งหมดเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
โอ้เฉพาะ ซีพีโอ
ค่ะ
ปีหกสิบกำไร หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปีหกสิบเอ็ดกำไร สองหมื่น
หกสิบสอง กำไร สองหมื่นสองพัน แล้วก็ไตรมาสสามปีหกสามกำไร หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน
ซี พี โอ นี่คือ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่ค่ะ
แมคโครปีหกสิบกำไร หกพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน
ค่ะ
ปีหกสิบเอ็ด ห้าพันเก้าร้อย กว่าล้าน ปีหกสิบสอง หกพันสองร้อย กว่าล้าน ไตรมาสสามปีหกสาม สี่พัน กว่าล้าน เทสโก้โลตัสในนามเอกชัยดิสทริบิวชั่น หกสิบ เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน หกหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าพันสองร้อย ล้าน และปี หกสอง อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าล้านค่ะ
ซี พี เอฟ
Trading
Trading
อืม
ห้าร้อย กว่าล้าน ปีหกสิบ สามร้อย กว่าล้าน และ หกร้อย กว่าล้าน โอ้โห
จิ้มตัวไหนดีคะ
โอ้โห
เห็นกำไรกำไรแบบนี้ เอ๊ะ
แค่แค่อิจฉาเล่นๆ แค่อิจฉาเล่นๆว่าอาณาจักรค้าปลีกของกลุ่ม ซี พี ครอบคลุมประเทศไทย
อืม
และในอนาคตจะขยายยังไงน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
รับมือกันไว้ดี
ค่ะ
ค้าปลีกสมัยใหม่บุกไปถึงเรือนชานคนไทยต้องต้อนรับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงสินค้าเกษตรกันบ้างดีกว่าค่ะ